ครับผมสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมแทนเด็กบนดอยครับผมเนาะก็วันนี้เดี๋ยวเราผมจะมา โทรหา call center นะผมเนาะ โทรหา call center ของธนาคารกสิกรไทยนะผมเนาะในกรณีที่เราอยู่ต่างประเทศนะผมนะเข้าไปที่แอปเลยนะผมเนาะเราสามารถใช้ Wi-Fi อินเทอร์เน็ตของเราโทรหาได้นะผมเนาะกรณีนี้ผมอยู่เกาหลีใต้นะฮะเดี๋ยวผมจะโทรหาแล้ว สอบถามนะผมเนาะเรื่องกองทุนรวมนะผมเนาะพอดีผม ลงทุนในจุดนี้แล้วก็เลยแบบยังติดขัดนิดหน่อยนะผมผมคิดว่าปัญหานี้อาจจะทำให้ มีข้อสงสัยเหมือนผมนะผมเนาะบางคนเนาะโอเคนะผมกรณีที่เราซื้อ เอส เอฟ เอฟ กับ อาร์ เอ็ม เอฟ แบบเนี้ยเราจะต้องซื้อทุกปี ก่อนเดิมไหมบางคนแบบ สองสาม กองอะไรแบบเนี้ยมันซื้อมาผมก็เลยเดี๋ยว ผมไม่รู้เหมือนกันนะผมเนาะผมค้นหาทุกที่เราไม่เจอคำตอบนี้นะผมเนาะเดี๋ยววันนี้ผมโทรหา call center แล้วก็ให้มาตอบ แล้วไปดูพร้อมๆกับผมกันเลยนะฮะโอเคนะฮะนี่ฮะ อ่ะ อ่ะแบบเนี้ยในกรณีนี้ผมนะอันนี้คือสินทรัพย์ของเรานะผมเนาะก็คือแบบแต่ผมมีแค่ตัวเดียวอยู่นะก็คือ เอส เอฟ เอฟ เนี่ยผมมีตัวเดียวอยู่นะแต่ ไอ เอ็ม เอฟ อะผมมีสองตัวนะผมผมอยากจะถามว่าทุกปีเนี่ยจะต้องซื้อสองกองไหมแล้วผมสนใจกองอื่นๆแบบนี้ด้วยไงก็เลยแบบว่าเออถ้ามี สี่ห้ากองเนี่ยจะต้องซื้อทุกกองไหมอะไรแบบนี้นะครับผมเนาะแล้วทุกปีไหมอะไรแบบเนี้ยโอเคเดี๋ยวเราอันดับแรกนะผมเนาะก็ให้เราเข้าไปที่ K-Pass ของเราได้เลยนะฮะอ่าเราเข้าไปที่ K-Pass ของเรานะนะผมเนาะก็ตรงเนี้ย ในข้อ อื่นๆนะผมเนาะแล้วตรงนี้ติดต่อธนาคารนะผมเนี่ยฮะ ติดต่อธนาคาร นี่โทรผ่านอินเทอร์เน็ตนะผมมันจะมีจุดเนี้ย มันจะมีจุดนี้นะผมเนาะเห็นชัดกันไหมฮะอ่ามีแบบภาษาไทยภาษาอังกฤษด้วยนะ นี่แล้วตรงนี้สามารถเลือกได้นะผมนะฮะผมไม่ได้อัดจอจากโทรศัพท์นะผมเนาะก็อันนี้อ่ะเดี๋ยวให้ดูเอา อ่ะนี่ฮะนี่ จะติดต่อเลื่อนอะไรแบบนี้ผมนะฮะก็เราสามารถอายัดแจ้งปัญหาอะไรต่างๆบัตรเครดิต ได้หมดเลยนะฮะผมเนาะบัตรเครดิตบัตรเดบิตนะผมแจ้งมิจฉาชีพก็ได้นะฮะนี่ฮะ แล้วก็เคพันอื่นๆนะผมในกรณีนี้เราจะไปที่กองทุนนะผมนะฮะโอเค ไปโทรไปเลยนะฮะนี่ฮะแค่นี้ครับผมนะฮะอ่ะ นี่ตรงนี้จะมีบอกว่าคสเตอร์นะฮะ
สวัสดีค่ะ
นี่
ธนาคารกสิกรไทยยินดีต้อนรับเข้าสู่บริการ
อ่า
K Contact Center
กรุณาถือสายรอสักครู่ ระบบกำลังโอนสายของคุณไปยังเจ้าหน้าที่ ธนาคารอาจบันทึกเสียงการสนทนาเพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพการให้บริการค่ะ
นี่เป็นไงบ้างฮะ โอเค
กองทุนกสิกรไทยนภักรับสายยินดีให้บริการค่ะ
ครับผมฮัลโหลสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมสอบถามหน่อยครับ
ได้เลยค่ะ
ในกรณีที่เราซื้อกองทุน อาร์ เอ็ม เอฟ กับ เอ็ม เอ็ม เอฟ เนี่ยผมเนาะเราต้องลงทุนทุกปีหรือเปล่าครับในแต่ละกองนะฮะ
ค่ะ ถ้าเป็นในส่วนของกองทุน RMF อะค่ะ ลูกค้าจะต้องลงทุนต่อเนื่องทุกปี เว้นได้ไม่เกินหนึ่งปีติดต่อกัน แต่ว่าลูกค้าสามารถซื้อกองทุนชื่ออื่นได้ค่ะ แต่ว่าขอให้เป็น RMF เหมือนกันนะคะ
อ๋อ ชื่อ RMF ก็คือแบบผมจะซื้อสี่ห้ากองก็ได้แต่ผมสามารถแต่ละปีนี้คือแบบ เอาแค่กองนี้อย่างเดียวอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ถูกต้องแล้วค่ะ เขาจะนับเป็นการลงทุนต่อเนื่องให้นะคะ
อ๋อ ก็คือ RMF คือรวมหมดเลยใช่ไหมครับทุกกองครับผม
ใช่ค่ะ RMF ทุกกองเลยค่ะ แต่ว่าขออนุญาตให้เป็นลงท้าย RMF เหมือนกันนะคะ คือไม่ว่าที่ลูกค้าจะซื้อกองไหนก็ได้ค่ะ
อ่า
คือในแต่ละกองลูกค้าอาจจะไม่ได้ซื้อต่อเนื่องในแต่ละกองก็ได้ แต่ว่าซื้อเป็นตัวอื่นอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ระบบจะนับเป็นต่อเนื่องให้นะคะ
อ๋อแล้ว เอส เอฟ ก็เหมือนกันใช่ไหมครับผม เอ เอฟ
ถ้าเป็น เอส เอฟ ค่ะ ก็คือซื้อปีไหนลดหย่อนได้ในปีนั้นค่ะ ไม่จำเป็นต้องซื้อทุกปีต่อเนื่องค่ะ เพราะว่า จะขายได้ก็ต่อเมื่อถือครองหน่วยลงทุนไม่น้อยกว่า สิบ ปีนับจากวันที่ซื้อค่ะ
โอเคครับผมสงสัยข้อ RMF นี่ก็เลยครับผมนะฮะบางทีแบบผมกลัวว่าต้องซื้อทุกกองทุกปีผมมีสี่ห้ากองแบบนี้ต้อง ทุกกองทุกปีเลยแบบนี้ก็เลยลองมาติดต่อสอบถามดูฮะ
ได้เลยค่ะ เป็นเกียรติที่ได้ดูแลนะคะค่ะ ลูกค้ามีข้อสอบถามหรือว่าแจ้งรายละเอียดให้นะคะ เพิ่มเติมอีกไหมคะ
เอาไม่มีแล้วครับขอบคุณมากครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ วันนี้ได้รับข้อมูลครบถ้วนเรียบร้อยดีไหมคะ
ครับผมครับขอบคุณมากครับ
ได้เลยค่ะ ก่อนวางสายรบกวนประเมินสายให้ทางนภักด้วยนะคะ ได้คะแนนสูงสุดที่ห้า ต่ำสุดที่หนึ่งค่ะ
ครับ
ค่ะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
จากการใช้บริการในครั้งนี้คุณพึงพอใจต่อการให้บริการของพนักงานในระดับใด
โอเคนะฮะเดี๋ยวเราให้คะแนน เดี๋ยวเราให้ห้าไปเลยนะ ผมสงสัยมานานแล้วนะผมเนาะ
จากหนึ่งถึงห้า โดยที่ห้าหมายถึงพึงพอใจอย่างยิ่ง
โอเค
ในครั้งนี้คุณได้รับความช่วยเหลือหรือแก้ปัญหาตามที่คุณคาดหวังหรือไม่
โอเค
ถ้าใช่กดหนึ่ง ถ้าไม่ใช่กดสอง
อ่ะกดหนึ่งให้
กรุณาให้ความคิดเห็นตามที่คุณได้ให้คะแนนดังกล่าวค่ะ
เอา
กรุณาให้ความคิดเห็นตามที่คุณได้ให้คะแนนดังกล่าวค่ะ
อ่าขอบคุณครับดีมากครับในการโทรติดต่อสอบถามอะไรก็ได้แบบนี้ครับ
ขอบคุณสำหรับข้อมูลอันเป็นประโยชน์ต่อการปรับปรุงบริการของธนาคารค่ะ
อ่ะ อ๋อ คือบันทึกเสียงของเราไปแบบนี้นะครับผมโอเคนะฮะ โอเคกสิกรก็วันใส่เรียบร้อยแล้วก็จะประมาณนี้ครับผมเนาะง่ายๆในการติดติดอ่าติดต่อ call center ของแต่ละธนาคารนะแต่ผมไม่รู้ธนาคารอื่นนะอันนี้ผมมาให้ดูตัวอย่างของกสิกรนะครับผมโอเคจะประมาณนี้นะผมเนาะท้ายที่สุดนี้ใครชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องผมไว้ด้วยผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมขอบคุณครับสวัสดีครับ